ธุรกิจจะไม่ขาดทุนถ้าคุณทำ3ข้อนี้ 1. ทุนเริ่มต้นต้องต่ำ ควรเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินทุนที่ต่ำหรือใช้เงินลงทุนให้น้อยที่สุด เช่น ค้าขายออนไลน์ โดยเริ่มจากการเป็นตัวแทนหรือรับเป็น pre-order ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีในการเริ่มต้น เพราะถ้าคุณเริ่มต้นด้วยเงินไม่กี่บาท หรือน้อยที่สุดแล้ว ขายไม่ได้หรือขาดทุนในครั้งแรก เราก็ได้ลองแล้วก็เรียนรู้ตลาดไปในตัว ก่อนที่เราจะลองกระโดดลงมาทำเต็มตัว 2. ครับ กำไรสูง การทำธุรกิจที่ต้องไปขายให้คนเยอะๆ ในราคาที่ต่ำนั้น เป็นธุรกิจที่ล้มหายตายจากได้ง่าย มีคู่แข่งเยอะ แล้วก็บอกได้เลยว่าเหนื่อยมาก เพราะทุกคนคิดแต่เรื่องราคาเป็นหลัก โดยจริงๆ แล้วธุรกิจเป็นเรื่องของ Margin ไม่ใช่เรื่องของ Volume และธุรกิจที่มีกำไรน้อยกว่า 30% ไม่น่าทำ 3. พนักงานต้องน้อยครับ ควรใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเข้ามาจัดการ เพื่อลดขั้นตอนที่วุ่นวายจากการใช้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ถ้าในกระบวนการนั้นจำเป็นต้องใช้คนเยอะ การเลือกใช้ outsource ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง เพื่อลดความวุ่นวายและยุ่งยากในการบริหาร ยิ่งถ้าใครไม่ชอบเรื่องการบริหารคนแล้วก็การเลือกใช้ outsource ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีในการบริหารการจัดการ เป็นอย่างไรบ้างครับกับเคล็ดลับ 3 ข้อที่ผมนำมาฝากนี้ ก่อนเริ่มทำธุรกิจไหนหรือกำลังทำธุรกิจอยู่ ลองเอา 3 ข้อนี้ไปเช็คดูนะครับว่ามีครบ 3 ข้อนี้หรือเปล่า ผม noppadol srihawong สวัสดีครับ